ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพี่ฟ้าและช่วงหนังสือดีกับ Nanmeebooks นะคะ วันนี้บอกเลยว่าจะมาแนะนำหนังสือดีหนังสือเด็ดสำหรับน้องๆชั้นม.ปลายนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยก็เพิ่งแบบว่าสอบ midterm ผ่านอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ทีนี้เนี่ยบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยที่เราเรียนมาก่อน midterm เนี่ยเรายังเข้าใจแบบยังไม่เต็มที่อ่ะ บางทีเราอ่านแล้วเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรือว่าเรายังจำเนื้อหาไม่ได้นะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำหนังสือที่บอกว่าจะทำให้น้องๆเนี่ยอ่านแล้วตื่นขึ้นมาจำได้แม่นยำเลยค่ะ ซึ่งเล่มนั้นก็คือชดา ท่องจำ ห้า นาทีก่อนนอนนะคะ มีทั้งหมด สาม เล่มด้วยกัน ความหนาเนี่ยก็จะประมาณแค่นี้เองเนาะ อ่ะดูใกล้ๆ มีความหนาแบบขนาดหนังสือเนี่ยใหญ่ประมาณเท่าฝ่ามือเองนะคะ แล้วทีเนี้ยเล่มเล็กๆแบบเนี้ยจะไปช่วยให้เราจำเนื้อหาหนักๆได้ยังไงนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวมาดูกัน เอาเป็นว่าเรามาดูก่อนว่า สาม เล่มที่เราออกมาเนี่ยนะคะ มีทั้งหมด สาม วิชา ซึ่งก็คือวิทยาศาสตร์โลกและอวกาศนะคะ เล่มสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ แล้วก็ชีววิทยาม.ปลาย แล้วก็เคมีนะคะ ข้างในจะเด็ดจะโดนจะทำให้เราจำแม่นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ต่อไปเราจะมาดูเนื้อหาข้างในนะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าคืนนี้พี่ฟ้าเลือกอ่านเล่มชีววิทยาม.ปลายนะคะ เปิดมาปุ๊บอ่ะเขาก็จะมีสารบัญให้ว่าข้างในเนี่ยมีเนื้อหาอะไรบ้างนะคะ ถ้าคืนนี้เราเลือกอ่านที่หัวข้อความหลากหลายทางชีวภาพและลักษณะร่วมนะคะ เราก็จะพบว่าเขาให้จำเนี่ยทั้งหมด สอง ประโยคนะคะ ก็คือสิ่งมีชีวิตที่มี หนึ่ง เซลล์ เรียกว่าสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว กับสิ่งมีชีวิตที่มีหลายเซลล์ เรียกว่าสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ เพราะว่าคืนนี้เขาต้องการให้เราจำเรื่องสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวกับหลายเซลล์นะคะ ซึ่งสองหัวข้อเนี่ยเราจะเห็นว่ามีเท็กซ์หรือตัวหนังสือที่เป็นสีแดง ซึ่งตรงนี้เนี่ยเมื่อเปิดมาหน้าแรกปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นว่ามีแผ่นฟิล์มสีแดงนะคะ เมื่อเอาแผ่นฟิล์มนี้มาบังซ้อนประมาณนี้นะคะเราจะมองไม่เห็นตัวหนังสือนี้ แปลว่าเราสามารถเล่นท่องจำแล้วก็ฝึกตอบคำสำคัญเนี่ยได้ด้วยตัวเองนะคะ นอกจากประโยคท่องจำสองประโยคแล้วเราจะเห็นว่ามีแผนภาพอธิบายเนื้อหาที่เราท่องจำนะคะ เช่นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวมีอะไรบ้าง ก็คือมีพารามีเซียม อ๋อหน้าตาเป็นแบบนี้ มีอะมีบา แล้วก็มียูกลีนานะคะ เมื่อเราจำได้แล้วว่า point หลักที่เขาต้องการให้เราจำอะไรเนี่ย เราก็จะเปิดไปที่หน้าสอง ซึ่งหน้าสองเนี่ยก็จะเป็นการอธิบายว่าสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวกับสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์เนี่ยคืออะไร แตกต่างกันอย่างไร แล้วมีสัตว์อะไรบ้างที่เรียกว่าเป็นสิ่งมีชีวิตแบบนั้นๆนะคะ เมื่อเราเข้าใจเนื้อหารายละเอียดแบบลงลึกแล้ว ก็จะถึงเวลานอนของเราแล้วนะคะ จบท้ายด้วยหัวข้ออีกครั้งก่อนนอนว่า คืนนี้เนี่ยเราจำได้ทั้งหมด สอง point หลักนะคะ เมื่อเราอ่านครบแล้วเราก็ปิดหนังสือแล้วก็นอนหลับได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าน้องๆ คนไหนสนใจเนี่ยบอกได้เลยว่าตอนนี้มีวางจำหน่ายแล้วนะคะ ที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศและในเว็บไซต์นะคะ พิเศษเมื่อซื้อครบ สาม เล่ม รับไปเลยผ้าปิดตาพี่หมีนะคะ เมื่ออ่านจบแล้วนะคะ ปิดไฟ ปิดตา นอน ตื่นขึ้นมาพรุ่งนี้จำได้แน่นอนค่ะสำหรับวันนี้พี่ฟ้าและ Nanmeebooks ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ